สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ต่อนะคะ กระบวนยังไม่หายเสร็จนะคะ วันนี้แพ็คคู่นะคะ วันนี้แพ็คคู่นะคะ แม่แม่ไม่กล้าเก็บนะคะ ไม่แม่ไม่แม่ลูกไม่แม่เร็วๆไม่แม่เร็วๆ ขอบคุณค่ะ พี่บัวเก็บตังค์ให้แม่นะคะ พี่แสนคูณมาแล้วเลย โอ้พี่แสนคูณเราก็มานะคะ พี่แสนคูณเราก็มานะคะ สุดหล่อนะคะ สุดหล่อสายงัดมาแล้วนะคะ เอาละค่ะพี่บัวดีใจนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ เต้นขยับเท้าขยับขาเลยนะคะ พี่บัวนะคะ ยำปลารดยำปลารดเลิศรักยำปลารด เออนั่นดอกบัวหนึ่ง งานเต็มเลยนะ รอรถใสนะคะ
เฮ้ยยังไงยังอ่ะยังอ่ะเออไปแล้วแล้ว
โอ้ย
อย่าตำกันสั้นไปโต๊ะเด้อหาพันเด้อสู อย่าตำกันสั้นไปเด้อหาพันเด้อ
สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ อะไรนี่แมงผู
ต่อแมงต่อ
แมงปอนะคะ แมงผูแมงปอนะคะ สวยมากเลย
เขาจะตำกันสั้นไปแตก
เต้นยังมันเต้นยังล่ะ
โอ้โหหน้าเทาหายแล้วนะคุณบุญ
คู่สีคู่สีนะคะ คู่สี
สู้ไหม
พี่เลิศลักษณ์กับพี่ดาวนะคะโหสามสามหนุ่มนะคะสามหนุ่มนะคะสามหนุ่มสามมุมนะคะ สุดหล่อสุดหล่อนะคะ สุดหล่อนะคะ มาดูแห้งให้ลูก ของน่ารักด้วยนะคะ
กำลังมาเหมือนกันค่ะกำลังมาไม่ใกล้อยู่ใกล้เด็กน้อยเลย
เด็กเยอะมากนะคะ เด็กเยอะมากนะคะ เด็กมาเก็บโปรยทานนะคะ มาร่วมขบวนแห่นะคะ เด็กมาร่วมขบวนแห่
เออ บอกบอกหน้าไม่บอกหลายรอบเลยระวังเด้อ
เลิกรักเอ้ยระวังเลิกรักเด้อ
เออพอได้
โอ้ย
เด็กเก็บตังค์ไม่กลัวช้างงานนะคะ
เลิกรักเลิกรัก อย่าเด้อเลิกรักอย่าเด้ออย่าตกมันเด้อตายไปเลยมึงนี่
ถ้าตกมันแห่งานไม่ได้เหมือนพ่อใหญ่ทองคำนะคะ แต่เลิศรักแห่งานได้นะคะ งานใหญ่ถ้าถ้าถ้า ถ้าถ้าตัวไหนไม่มาเสียใจเลยนะคะงานใหญ่อลังการมากค่ะ งานใหญ่นะคะ งานใหญ่นะคะ
เอาตัวไปใส่วะ ไปแล้ววะ
อาหารนะคะเสบียงอาหาร มาเลยลูกมาเลย เด็ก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  เด็กก็เยอะนะคะ โอ้ยน้อย โอ้โห ดีใจนะคะ ดีใจนะคะ อุ้มบุญดีใจมากนะคะ ที่ได้ออกงานนะคะ อุ้มบุญดีใจมากนะคะ ส่วนพ่อเล็ก ลำตั้งแต่ขบวนเริ่มนะคะ พ่อเล็ก
อันนี้ก็สิเต้นอย่างเดียวเลย อุ้มบุญนี่สิเต้นอย่างเดียวใส่เด่น
หล่อของเรา เอาแล้วนะคะ อุ้มบุญอุ้มบุญงัดแล้วนะคะ งัดแล้วงัดอีกนะคะ อุ้มบุญอุ้มบุญดีใจนะคะ งัดแล้วงัดอีก
สาวผู้เดียวแม่นบ่น้องนั่นคือผู้ชายแม่นบ่จ้ะนี่
ค่ะผู้สาวเหลืออยู่ผู้เดียวนอกนั้นเหลืออยู่แต่ผู้ชายนะคะ สาวเหลือน้อยนะคะเหลือแต่อุ้มบุญนะคะ สาวเหลือน้อย สาวปีใหม่ก็มาไม่ได้นะคะ
โอ้ยแน่นะ
ไม่รู้ว่า สวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ ขบวนแห่สวยงามมากนะคะ ช้างเป็นละร้อยเชือกนะคะ มาร่วมงานใหญ่งาน ครั้งนี้นะคะ ถ้าแม่อันพูดผิดแม่อันต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ให้พี่บัวบานลากนะคะ ให้พี่บัวบานลากหน้านะคะ
เครื่องไม่จวดเหรอวะ โอ้โหสาวอุ้มบุญเครื่องจวดมากเลย ตอนนี้ เอฟ ซี กรุณาเอาน้ำมาส่งสาวอุ้มบุญเราด้วยนะคะ เอาจวดหน่อยเฮ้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 ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ย สักงักงักสักกักกักสักกักงักงัก
โอ้ยงัดไปแล้วครับไปแล้วครับ
ลูกสาวข่อย
เฮ้ยสาวอุ้มบุญเข้าไปอ่ะหลานเลยวะ
ให้นะ
โอ้ยมันอะไรเกต
สวัสดีค่ะกราบร้อยงามๆลูกกราบงามๆด้วย โอ้เห็นหนุ่มนะคะเห็นหนุ่มแสนคูณนะคะเนี่ย
ทางนู้นเป็นอะไรกัน
อุ้มบุญเห็นหนุ่มแสนคูณ
ทางคุณเขาเป็นอะไรกัน
ทางพูนไม้ไม้ไม้จะหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทำไม้ใหม่นะคะ ไม้คันรถใส
พอจอยมาถึงว่าเขาหลีกับสิมาบานิตาย
ไปให้เขาไปส่งไว้ถิ่มไปเฮียนเลยเพราะว่า
คนอย่างนั้นเป็นปลายทาง
เอาสักงักงักสักกักงักงักเร็วเร็วเร็วอุ้มบุญเร็วสักก้อนลูกล็อกสักก้อนเอาสักก้อนสักเฮ้ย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 เลือดลักงงเลือดลักงง
เอาชุดแน่ชุดกันงามๆน่ะท่าน เอาบ่ฮู้คือกัน ต้องมาเข้าวัด
สักงักงักสักกักงักงักอะไรเร็วๆสักก่อนเร็วๆสักให้ไม่อันมึงก่อนเร็วเร็วเร็วสวัสดีค่ะงามๆอุ้มบุญน่ะสวัสดีพ่อเอาสักก่อนลูกสักก่อนเอาสักงักงักเอาพูดว่าสักเอาสัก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  อุ้มบุญสาวสวยแห่งบ้านตะกลางนะคะ น้องอุ้มบุญค่ะ จ้ะมีน้องเลิศรักค่ะ เอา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 ซักให้แม่อันเบิ่งก่อนซักให้แม่อันเบิ่งก่อน
มันเป็นหยังจาน มันเป็นจังได
ซักงักงักซักกักงักงักอะไรเหรอซักซักก่อนแล้วซักงักงักซักกักกักเอาเฮ้ยเฮ้ยซักงักงักซักกักงักงักเออ ท่าเต้นใหม่ของอุ้มบุญนะคะ ท่าเต้นใหม่ของอุ้มบุญนะคะ ท่าเต้นของอุ้มบุญมาใหม่นะคะ มีน้องจ่อยมารอขบวนด้วยนะคะ น้องจ่อยก็มาด้วยกันนะคะ ช้าง ช้างร้อยเชือกนะคะมีอยู่ร้อยช่องนะคะ
คนดูเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้แห้งค่ะ
ยัง
กินหญ้ารอกินหญ้ารอนะคะกินหญ้ารอ
มันอยู่ใส่ขามันก็เลยจับเอา
ค่ะสวัสดีค่ะงามสวัสดีค่ะกราบงามลูกกราบงาม ไปนะคะไปนะคะ ตอนนี้เราก็ผ่าน วัด ป่าอาเกียงเลยนะคะ หน้าวัดเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอให้แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้รวยๆเฮงๆทุกๆท่านนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย